หอย300กว่าหน่วยไปแล้วลูก
โอ้ยคักอีหลีครับ พริกผงหอมๆครับผม
ปึ๊บ
มาดโถ ยังว่าจั่งซั้นอีกต้องอยากลองชิมเบิ่ง
เอาไหมลูกซิมได้แล้วได้บ่นี่
เฮ้ยเป็นตาแซ่บนะครับ
อันเริ่มมีพอดีบอกพ่อเด้อ
มาพี่น้องครับผม จวด เข้ม เปิดคลิปให้นะเข้ม ไข่เข้ม โอ้ไข่เข้มหน้าตาเศร้าหมองครับผม <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้ตอนเช้าๆครับผมอยู่ หลังบ้านพ่อน้อยซอยเดิมครับ มื้อนี้มีเมนูเด็ดครับผม เมนูยิ่งใหญ่อลังการครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ ก้อยหอยเชอรี่ครับนี่เพิ่งเอ็ดถึงกันแล้วครับจิ้มโลถึงกันแล้วลูกสาวโลเฮ้ยย่างงามเลยครับประมาณ300กว่าหน่วยพุ่นละครับพี่น้อง แล้วก้อยแซ่บๆแต่มันหน่วยมีใหญ่ครับสดได้พ่อก้อยหรอวะ
2 ชั่วโมง
จิ้มอยู่เกือบ2 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวเด้อเอาเสือถ้วยนี้รถเนาะ
ครับพ่อ อันนี้แกะออกแล้วก็ลวกแล้วก็นอกน้ำเย็นไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ลูกสาวแซ่น้ำเย็นน้ำแข็งให้อย่างดีเลยครับพี่น้อง มีกลิ่นหอม ต้มตะไคร้เสือพร้อมสุดยอดแล้วพี่น้องมันนี่
ตะไคร้ หอมตะไคร้
ยังค่อยเก็บครับ
ป๊าดหลาย <laughs> ป๊าดหลายคักหลายแน่ครับผม
300กว่าดีได้ลูก
ห้ามจ้ำห้ามคุยสดเอา
สดเอาเลยบ่ครับ
จ้ะ
จังสั่นตัวจังสิหมดว่าติครับ
รุ่นนี้สวดภาพ3ภาพ4เลยนะ
บ่ต้องย้าน
บักหอยนี่ได้มาจากทางไหนล่ะครับพ่อครับ
โอ้อันนี้ของพี่เคย พ่อน้อยนี่แหละครับพ่อใหญ่สมจิต
ครับ
คนเดิมแหละครับเพิ่นจัดมาเฮ้อ เพิ่นเสิร์โต่งเสิร์ใส่ไว้มีได้ปลาได้กุ้งได้แต่แก่นหอยเราอะ
จัดมาให้ นี่แหละครับแนวแซ่บครับ
ว้ายเอามาเลยพี่เคยสนครับมันถือหอยเนี่ย แห่งหากินยากสนดอกไปหาน้องกุดโก้งมันมีได้มันหมดแล้ววะ นกเฝ้ากินสนดอกอยู่เพิ่นอยู่พี่ปัด พอพี่น้องเพิ่นอยู่หน้าประจำครับยามนกมาลงมันกระยานคนมันก็เลยมีไว้ลงไป กินกระเดาะเดี๋ยวเอาตะไคร้ออกก่อนเด้อ
แต่ว่าหอยก็เป็นหอยน้อยดอกครับก็มีหอยน้อยหอยใหญ่ผสมปนเปกันไปครับ
หอยเชอรี่หน่อยซ้ำน้อยกว่าไข่ไก่ครับพี่น้อง
ครับ
ใหญ่กว่าโปมือจักน้อยนี่แหละพอจิ้มได้
มันจั่งอ่อนแซ่บ
พอดีมีได้ซอยเนี่ยครับรุ่นนี้
ครับ
แต่ก็มีหูใหญ่อยู่ 3-4 หู
มีอยู่เดะครับนี่หอย
คือพ่อก็ลืมซอยเอามาลดเนาะเอาบิ๊กๆไปลด เก็บหอย
อันนี้คือเห็ดสุกเรียบร้อยแล้วเด้นี่ครับนี่ครับ
ลูกสาวโละสุกเรียบร้อยครับ
ลวกแล้วก็มาน็อกน้ำแข็ง
100% เลยแล้วมันนอกน้ำแข็งขึ้นมันอันนี้
นี่ครับน้ำนี่เย็นเจี๊ยบเลยครับนี่เอาไปนี่มืด
สุดยอดเลยบาท
ยังเด่งยังดึงครับ
บาทนี้
เอาเลยครับพ่อ
นี่เด้อ
ต้องหั่นหอมไว้ก่อนเนาะก่อนอื่น
ปาดโธอีพ่ออีแม่เอ้ย ผักคืออลังการงานสร้างเนี่ยครับ ผักบัว บักถั่ว โอ้มะระขี้นก
พื้นบ้านเด้มัน
ของแซ่บพ่อน้อยครับได้มาจากตลาดครับผมอันนี้ผักนอก บักเขือ บักแข้งครับผมอันนี้ยอดบักบวบผักแพรวโอ้ยคักขนาดอีหลีครับ
ยอดมะละยอดมะละ
อ๋อครับ
ยอดผักใส่
เดี๋ยวซอยผักไว้ก่อนเด้อครับพี่น้อง
ผักเข้าใส่เครื่องใส่นั่นก็ ผักก้อยแล้วครับผมมีหอมเปรย์แต่ว่าขาดเนี่ยแต่สะระแหน่เนาะครับพ่อ
ได้อยู่ได้ลูกหน่อยนึงฮะดิ
อ๋อโอ้
<laughs> เลี่ยมเอาเด้อสวนเฮาหันละพอได้ซื้อ
คักตัวนี้ครับนี่สะระแหน่ครับผม สะระแหน่นี่เพิ่นก็มีเรื่องเล่าอยู่เดะครับ ผู้ใดก็เพิ่นว่าผู้ใดเป็นเมนเป็นหยังฮึมันแม่นอิหยังฮึจำผิดจำถูกมาบุครับ
ว่าสละลูก โอ้เปิ้นว่าผู้เริ่มมือฮ้อนมีให้ไปเด็ดประมาณนี้บ่ท่านผู้เป็นประจำเดือนมีท่านให้ไปเด็ดเพิ่นว่า
แม่นๆครับ คันเด็ดคันปลูกนี่ตายเลยเดะครับเพิ่นว่าครับ
ก็ มันเป็นเรื่องจริงบ่คือมันเป็นคำพังเพยพอน้อยก็มีมันเจอก็รอดดอกครับจุดนี้ก็ได้ก็
เป็น พ่อก็เคยได้ยินมาอยู่แม่นบ่ครับอ๋อตำได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นเว้าสู่ฟังนะครับ
เคยได้ยิน บางคนไปเด็ดแล้วมันยุบห้อยแม่นมือฮ้อนบ่พอห้อยอุณหภูมิมือก็เลยมีสูสีแล้ว <laughs> ก็คิดไปซินี้บางเทื่อ
<laughs> มันสิฮ้อนเกินกันปานใดว่าติครับ <laughs>
คือแม่นความเพิ่นมันเป็นประจำเดือนอย่าเฝ้าไปเด็ดได้เพราะว่า
ครับ <chuckles>
สันได้ลูก ผักชีหอมหอมเสือเบิดรส
มา
เดี๋ยวจังไรก็ใหญ่แล้วอยู่สวนเฮาคือละ
ครับพ่อ
ค่อยมาแต่ตัดหญ้าบ่ลุง โอ้ละก้อยหอยลุงมีได้ไปตลาด ก้อยหอยเชอรี่ได้นี่ มาเด้อมากินน้ำค่อยเด้อ สุดยอดเลยล่ะนี่
ขาดบ่ได้เดะพี่น้องครับเฮ็ดประเภทก้อยประเภทลาบครับผม
หอมหัวแดงครับพี่น้อง
แม่นครับ
ซอยห่อซอยมันยังเครื่องข้างเสือเดียวนี่แหละครับ
<chuckles> มันยังเครื่องคางหมอลงโปกเปกติครับพ่อ
คือมีมันซอยละเอียดครับซอยแบบว่า
ตามอารมณ์
พอมาลงตรงเตงไป
<chuckles> พอดี
เป็นภาษาพื้นบ้าน
หมอลงโปกเปก
<laughs>
อะแดดเริ่มบอกแล้วเนาะครับพ่อ
โอ้ยบางท่านคือบดดีๆอยู่บัดนี้แดดเสยพี่น้องเอากลางแจ้งนี่ละ
บ่ดีๆกลางแจ้งนี่ล่ะครับ
บัดกินยังเราไปกินอยู่โฮมครับพี่น้อง
<chuckles>
เมื่อเท่านี้ได้หนอลูกเนาะ
หมดเท่านี้ล่ะครับพ่อแนวปรุงว่าทีนี้
บาดนี้เราปรุงแล้วบาดนี้
เริ่มขั้นตอนในการ ปรุงแล้วครับ
ยังเกิดตัวลูกเดี๋ยวพอ
อ๋อขาดเกลือติครับ เอามาบ่หมดครับ เสียงนกเสียงนกเสียงอั่นไก่ฮ้องครับผมธรรมชาติอยู่หลังบ้านครับ นี่ครับบ่วงครับพ่อ มื้อนี้พ่อน้อยเป็นผู้โชว์ฝีมือครับ
เสื้อเกลือความนัวจังไรกันครับ
โอ้
แล้วก็น้ำปลานำครับ
หอย หอยมันหลายเนาะครับเนาะ
หอย300กว่าหน่วยไปแล้วลูก
โอ้ยคักอีหลีครับ พริกผงหอมๆครับผม
ปึ๊บ
ป๊าดโถ อากลากเลยครับ
ซ้อนเครื่องเลยครับหอย
จัดเลยจัดเลยครับพ่อนี่ขาดบ่ได้ครับ
มันยังละแสบเด้
นี่ครับ
มันได้รสจิบยับจังหน่อย
ผงชูรส ผงแซ่บผงนัว
มีหลายแล้วครับโบงนึงครับพี่น้อง
บวงพูนๆครับผมจัดไปครับ
หอยหลายเด้ หอย300กว่าต้องเอาเข้ามาสมดุล
<laughs> ครับ
แต่สั้นมันจะมีเสียบตัวลูก
ครับ อันนี้บ่บวงกลัวบัดนี้ครับนี่
อันนี้บอกซ้อนนึงกับได้การแล้วล่ะลูก
ซ้อนหนึ่งพูนๆ
คันเสื้อลายมันล่อเป็นสีดำๆพ่น
อืมครับ
เพราะว่าอันนี้โคอยู่บ้านเฮาโคแบบ เสียมหอมเข้มๆจังหน่อยนะโคแบบใหม่
ครับ เราสิได้ใส่บักกอกนำบ่นี่ครับพ่อ
ๆเสื้อตัวลูกมาเกาะมะนาวเสื้อเบิดเดี๋ยวพอหามาเกาะกันเด้อ
กอก ครับพ่อ
เอ๊ะให้ยิงเก็บมาคือเมื่อเช้านี่เอาเบิดนี่แหละครับพี่น้องนี่
โอ้
มีส้มได้ลูก
หอมครับ
มันมะเกาะตัวนี้มันจะออกรสหวานๆตัว
เอามากินตำดังใส่ตำบักหุ่งมันจะแซ่บเด้อครับ ไปเฮ็ดตำบักหุ่งใส่บักกอกหอมๆกินตอนไปเกี่ยวข้าวเนาะครับ
แต่ว่าบายมะเกาะนี่มือแน่แหละขยะดอกมือกระดำมือกระดำอยู่นี่โอ้ยเสียดายดิ
<laughs> ว่าตำบายให้บ่ครับพ่อ
มีละโดดเดี๋ยวพอปาดซะเลยเนี่ย
ครับ
ปึ๊บ แลกับมะกรูดจัดเสือข้าวเดียว
อืม
มือนอกคือเก่า
บักกูดเราก็หลายอยู่ครับอยู่บ้านเนาะครับพ่อ เห็น
ละเซอร์ถึงมาเกาะถึงมะนาวเด้อครับพี่น้องเพราะเซอร์เมื่อนี้ก็มีส้ม
เอ้ามันจะบ่ตัดกันบ่ครับพ่อหรือว่ามัน
มีเป็นเพื่อลูกแซ่บเฮาเดียวเลย
อ๋อ
สองส้มยิ่งครับ
เทิงเว้าเทิงน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย
กิน
สุดยอด
ก้อยหอยต้องส้มเพื่อถึงไหมยังแซ่บ
มันจั่งบ่ มันจั่งถึงรสถึงเนื้อเนาะครับเนาะ
แม่นลูกเพราะเฮือข่าวมีข่าวดอกเพราะว่า
คันพอกะเทินนี่มันเป็นอื้อฮือ
ใส่ล้างคักละเพิ่น ล้าง4-5น้ำหมดรถ
ป๊าดบักกอก5หน่วยแล้วครับ มันจะบ่ส้มปานหยังติครับพ่อหรือว่าบักกอก
พอแล้วว่าพอดี
แม่นบ่ครับ
เดี๋ยวเฮาเอ็ดแล้วก็ซิมเบิ่งก่อนก็ได้เนาะหามีส้มยังเอามะนาวมาซื้อ
ครับพ่อ ครับ
จักหน่วย
เอ้ย <chuckles> ตัวนี้
4 5 6 7แล้วบ่
ครับพ่อ
8 9หน่วย
7 หน่วย8 8 9 ครับอย่างคักอีหลีครับ
9 หน่วยพอดี ฮะมีแม่นโหดได้เท่ามันละแซ่บถ้าเบิ่งเด้อ บัดปรุงออกมาแล้วน่ะมันจะเป็นรส ประทับใจเลยเด้
รส
คันตากล้องซะเรามีมักอีดีมาเกาะคัน
ตากล้องบ่มักบักกอก
อย่างอื่นเรามักเบิดมีมักมาเกาะเราวะบัดทีนี้
เอาถุงมือบ่ครับพ่อหรือว่า
มีได้ใส่ตัวนี้เลยลูกขลุ่นเลยบัด
อืม
พ่อเสือโคบไปเลยเนาะ
ว่าแม่นครบแล้วครับขาดแต่บักนาวอย่างเดียวที่ยังอ๋อปลาแดก
โอ้ย ดี นิดหน่อยหนึ่งแม่
อ๋อๆๆ
เพิ่มความนัว
กับน้ำปลาครับพ่อแต่ว่าเบิ่งเค็มก่อนนะครับ
กับน้ำปลาแม่นล่ะมีทันได้เสืออยู่
ครับ
พ่อกำลังทบทวนว่าเสือไปเลยเนาะ
ปลาแดกใส่ให้มันถึงรส โอ้
เอาจากทัพพีนึงนี่ละพี่น้อง
อ้ายหอมๆ กลืนน้ำลายเอียกๆเลยครับ
อันนี้น้ำปลาครับ เต็มสูตรไปเลยมัน
เต็มสูตรดีๆครับพ่อโอ้ต้องบังโฮมตัวนี้
สามนี้ก่อน ถ้ามันเค็มน้ำละแกไม่ได้เนาะ
มันเลยมืดต้องมาอยู่ทางนี้ นี่แจ้งแล้ว ขลุ่นครับผม เอ้ย คักอีหลีครับพุ่นแม่ปางนั่งอยู่อันตะแคก็ยังได้กลิ่นหอมครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ล้นกับซ้ำเลยพี่น้องเอ้ยต้องห่วง
หอมสามบ้านสามทุ่ง หอมไปฮอดดาวผู้โตพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย ป๊าดโหจี๊ดจ๊าดได้ใจอีหลีครับพ่อโหเรานี่ น้ำลายก็สิไหลเพราะน้ำลายครับพี่น้อง
จังไรก็ซิมได้แล้วเลย
ครับ บ้า
สีสันน่ากินมากเลย
รอบนี้สิบ่ได้เอาบ่วงสดนี่แหละครับ
ก็แล้วแนวนั้นแล้วลูกเอ้ย โอ้ยมันได้การแล้วพอซิมมึงก่อนนะ
ซิมเบิ่งกันนะครับพ่อ
ครับเพิ่มถือน้ำจังหน่อยเนาะเนี่ยได้ความโน่เนี่ยได้หัวได้ขาดรสไปเลยเนี่ย
ครับ
ต้องเสื่อมมะนาวอีกลูก
โอ้เปรี้ยวยังบ่ได้พี่น้อง
โอ้มาเกาะเกาหน่อยมีส้มกับพี่น้อง ต้องเอาตัวซอยเสร็จแล้ว นี่มะนาวไม่ใหญ่เผาพี่ต้องห่วงน้ำ หลายขนาดเราจะเครื่องหน่วยนี่คงเราลงตัวบาน มันจะมีกลิ่นหอมมะนาวหอมมะกอกเข้าเดียวบาน
ครับ
แต่ว่าจางเข้มพอดีได้ครับพี่น้องลงตัวเปี้ยเลย
ป๊า
เสิร์ฟผักหอมลงไปกันได้ครับบานนี้ปึ๊บ
เมนูนี่500ก็บ่ขายครับผม
โอ้ยมีขายแล้วพี่น้อง
<laughs>
แต่ว่าคัน มากินนำกันนั้นได้อยู่ครับมากินนำเดียวได้แต่ว่ามีได้ขายครับ
บ่ขาย
มาเด้อพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอลครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมากินก้อยหอยน้ำพ่อน้อยเด้อมึง
ก้อยหอยคุณเชอร์ครับผม อย่าว่าจั่งซั้นอีกต้องอยากลองชิมเบิ่ง
เอาไหมลูกซิมได้แล้วได้บ่านี่
เฮ้ยเป็นตาแซ่บนะครับ
เอาโทษแล้วละหอมก็ได้แค่ส่งหอมให้มันเฮาเดี๋ยวแล้วก็ได้ความหอมเพิ่มหอมอีกบาทนี่
ขออนุญาต บาดคำ
อันเริ่มมีพอดีบอกพ่อเด้อ
มาพี่น้องครับผม จวด
มาเอ้ยมากินก้อยหอยมานี่ พอดีแล้วบ่ลูก
สุดยอดแล้วครับพ่อ
ไปสันบานนี้ก็นี่ถ้าเอามาเทลงนี้เลยแล้วละ
ครับ
คุณครูสาวจัด พักไว้ทานแล้วครับพี่น้อง ปึ๊บ ฮะ
มาเด้
เนี่ยเลยพี่น้องเอ้ย
อครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับ
อันน้อยๆนั่น
มาเด้อครับพี่น้องบาทนี้
เธอสดอันนั้นให้ฉันเหรอ
มากินข้าวเช้าข้าวง่ายเด้อครับนี่
สดชิมให้ฉัน
ก้อยหอยแซ่บๆโอ้ย ก็ยังติดแต่แซ่บเขาก็ได้
กระถินน้อยนั่น มันไม่ร้อน
นะเสิร์ฟมะนาวเข้าไปแล้วมีทันได้ซิมเลยครับ
แม่ไม่เอาอุ่น นี่แหละค่ะ
ไม่ใช่ท่านใดสวัสดีเมย์ก็สวัสดี
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาบน้ำแล้วค่ะ
มาได้ครับ
หัวกระเปียก
เอาละได้ครับบาน
แฟนคลับสุภูสุคนครับผมทีมงานอีสานบ้านดงน้อยครับ
แม่ยกคุย
ไปทางไหน
สด สดเท่านั้น
มันก็เผ็ดเนาะ
นี่เรื่องเสีย
ไอ้ธีรยุทธ์น้องกิฟมาเด้อครับพอโสพลแม่ปานครับผม
เสีย
แซ่บอีหลี
มาครับ
พี่น้องเลย
ห่วยห่วย
มาเด้อเซียวเอ้ยอยู่จังไดกินจังไดเนาะ
<laughs> เป็นจังไดเนาะ
เข้าปากลบเลย
เฮ้ยเงียบเหงาขนาดเลย
ขออนุญาตบาดคำ สุดดู
ครับติดธุระอยู่หรอมา
นี่ครับ
ขอส่งอันนี้บ่
คักๆเลยครับ
อืม จำเยอะเอา
ได้อยู่ อืม
ตัวเองเด้อเฮ็ดล่ะ
อืม
สุดยอด
กรอบมาก
อืม มาเด้อตากล้อง
อืม
เอิ้นตากล้องนะแม่
มาเด้อลงจอย
กอกหลายหลาย
อืมของโปรดพ่อ
ไอ้อินไปแล้วบ่
นี่ก็ต้มปลาทูสองกะทิน้อยครับพี่น้อง
แต่บอก
แซ่บลูก
ใครแน่ กรอบมากเลยหอยอ่ะ
มันเป็นหอยอ่อนเด้อจ้ะ มันเป็นหอยอ่อน
เป็นตัวสาวหรอวะ
มาเด้อปุ๋ยผ่านแล้ว
ผ่านแล้วเจ้า นัดมื้อนั้นมื้อนี้
นี่เดี๋ยวพ่อหาทำไม
ปุ๋ยเมาได้ไหม
วันที่30ครับเอ้ยวันที่1
พ่อต้องออกไปหา ลุงสมจิตเราได้คู่มือ
บ่อืดดอบ่หอย
เห็นดอกกระถินหน่อย
ปุ๋ยมันหมักบ่
นะคะ
หอยนากัดเขา อ่อนดีตัวละ
หอยหอยอยู่หั่นเบิ่น
เออไปเอาไม้เฮ็ดกระถินหน่อยน้ำหน่อยเด้อ
อันนี้ของห้องปลาทูคนละก็ลูกเก็ดแข็งบ่
ปลาทูสด
เอาค่ะ
ตอนแรกจำนึกว่าแตะปลาซาบะ
นี่แม่นลูก เป็นปลาทูเก็ดแข็งนะพวกนี้นะ
ปลาทูสดเอิ้นปลาทูสด
ต้มยำ มีหลายสายพันธุ์เนี่ยคือปลาซิวเฮาละซิวอ้าวซิวเข้าซิวหางแดง
แม่ตู่ก็พอรุ่นมักค่ะด้วยนะ
มาพูดหน่อยมั้ย
เอาเก็บมาครับพี่น้อง
มันต้มแบบนี้
ต้มสมแซ่บครับ
อืม
เห็นทำบ่ค่อยเอามาเฮ็ดกินเนาะใช่เนาะ
ไม่เอาต้มมันใจกินแต่หน่อยดูไรเลยบ่ได้กินอีก
มาคือโน่ถึง
เอาจำนำต้มปลาดุก
สูตรมาหน่อย
ท่านมีได้จำมันมีแล้วครับพี่น้อง
ยามตรงได้กบอยู่แม่
กัดหมากมาละไปหมดเนี่ย
เจ้าก็จัดเด้อ
เมิดมานึงแล้วเด้
ว่ามันตรงไปเที่ยวได้ตรงกบ
พยายามบ่วงบ่ได้เมก
ตะไคร้ใส่ไปนำ
คันเดียวหอมแซ่บผักกระแยงนำเด้อลูกสุดยอด
เป็นหยังจอก
กินคือแมว
หอมคือหอดยามเกี่ยวข้าวรถกันกิน เอาส่งน้ำบ่
ของเฮาบ่
เขาจะ บ่
มีแล้วลูก นี่ของพระราชวนะ
เขาไม่ยังสี
ทำยังไง
เอาเลยเมฆทำยังไงเลย ลงมา ผักใส่
มันจะแก่แล้วนะ
เป็นผักหวาน
อันนี้ลุงอ่ะ
แต่ว่ากรอบๆเลย
เกลือคืนปะกึ่งคืน
ลุงอ่ะ
แม่หลวงเธอคืนพันกรอบ ถ้าน้อยอ่อนเนี่ยเราแสบขนาดนี้
ลุงอ่ะเอามาให้
เหลืองเบิ้ง
วันนี้น่าจะอ่อน
อินก็จะมันไปทงหรอก
ไปแล้ว
ไปแล้วอีก
เอาต้มปลาทูไปส่ง
ต้นยางละ
เราจะกลับมากินเที่ยง คือจะพอใหญ่ๆต้องสดเบิ้งกันนะ
ผู้ใดมามา
ข้ามใหญ่ๆกันนะ
ก่อนไงน้ำเดือ
เอาแน่
นี่เดี๋ยวคุณ
เดี๋ยว
แก่คือเขา
เจ้าเจ้า
นั่งกบเบาเราเสียไข่แล้วมั้งเสียไข่ลุง
กินผักแล้วแม่
กินผักเยอะใหญ่ไป
เธอก็เหมือนกัน
เยอะกินเยอะ
ไม่อันนี้น้ำเดียวพอ
กินไม่ทันได้ครบคูพักอยู่ด้วยครับพี่น้อง นี่มันข้างนอก
ใส่บักกอกยังน้อยก่อน
กรอบเลยครับ
ตรงไหน
บะเน่าอยู่เครื่องหน่วย
เกาหลีสิบดีติ
นอนกูรู้คนร้อนอยู่
ประกอบตรงเลย
บางหอย300หน่วยบักกอกเก่าหน่วย
3009
ไก่มือเล็กออกแล้วจ้าพี่น้อง
ยังไง งามประเทศ
เพราะไม่ลงยามด่างเลยได้มันนี่มันมีส่งมีเป็นตะถือก็เลยมีลงเลย
ไปหันแล้วครับ
ถ้ามันถือนี่เขาเลี้ยวเบิ่งข้าวด่างเลยทิ้งก็
ตึกเนี้ยแซมองของแท้
แค่ไปหันบ่มอง
อืม
แย่เลยแล้วเท้ามองเลยแย่ไปเลย
แม่เพิ่นก็เลยลงน้ำบ่บุ
ชิมมันก่อนไม่หลับปุ๋ย ตัวข้ามใหญ่ๆเนี่ย นั่นละ อืม
มาทาน
แซ่บบ่ลูก เด้งดีขนาดนั้น
นี่ถ้า
เอิ้นแทนมากินนะ
ลวกไม่เป็นไม่เด้งขนาดนี้นะเนี่ย
ลองดีรอด ตอนนี้
มื้อนั้นก็แซ่บมื้อนั้นเนาะมื้อเฮาก้อย มื้อร้านเฮาล้วนบ่มากินนำ เพิ่นมาถามว่าก้อยล่ะบ่หอยคือบ่ทันได้ก้อยจักเที่ย
โอ้แซ่บพี่น้องครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกเขยลูกสาวครับทั้งแม่ปางทั้งลูกชายครับวันนี้ ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้มาสดก้อยหอยน้ำเดียวเด้อครับในน้ำกันเด้อครับแซ่บ
แมวมันเกี่ยว